อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างหลังคา APVC นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นลอนสูงค่ะ สีก็คืออันนี้สีขาวที่โรงงานนี้ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใต้ของลอนค่ะ ก็จะเป็นสีขาวหมดเลย แล้วก็จะมีสีเขียวค่ะ สีเทา แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นใสขุ่นที่แจ้งไว้แต่ทีแรกนะคะ ว่าตัวนี้ก็คือจะไม่แตกลายงานนะคะ แล้วก็ไม่มีใยแก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เขาจะเป็นผิวเปลือกส้มค่ะ จะอาศัยสารเคลือบกันสีซีดมาให้ด้วยนะคะทำให้ผิวของเขาอะค่ะแข็งแรงขึ้น อันนี้จะเหมาะกับพวกโรงงานที่มีขนาดใหญ่นะคะ หรือพื้นที่ที่มากกว่า ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ระยะแปรเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่นลอนต่ำนะคะ จะมีสีขาวค่ะ สีส้มอิฐ สีใสขุ่น แล้วก็มีเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่ที่ไม่เยอะนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ระยะแปรก็อยู่แค่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะคะ จะเหมาะกับทำกันสาดทำไซดิ้งหรือว่าผนังนะคะ เป็นที่จอดรถทำเป็นฝ้าก็ทำได้นะคะ